เข้าสู่ประเด็นนะ เอาเรื่องนี้เป็นสาระที่เราจะพูดกันก็ดี นะ ชีวิตของคนเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านก็ไม่ได้เอาความตรัสรู้มาสอนเพื่อให้คนเนี่ยเป็นคนบ้าๆบอๆไปได้อะไรอะไรที่นอกไปจากการดำเนินชีวิตที่ดีสบายเป็นสุข เจริญงอกงามไม่เป็นโทษเป็นภัยอะไรกับใคร ก็เหมือนกันกับผู้ที่มีปัญญาภูมิธรรมที่เขาอยากจะสอนคนเรื่อง ทุกหัวหน้าเผ่าหัวหน้าหมู่ หรือว่าผู้เป็นปราชญ์เป็นอาจารย์เป็นศาสดาทุกองค์ ก็ปรารถนาอย่างเงี้ยสอนหรือว่ามีคำสอนให้คนเจริญดีแบบนี้ทั้งนั้นแหละ แต่ของพระพุทธเจ้านั้นท่านก็มีภูมิธรรมของท่าน สามารถทำให้คนเจริญแบบนี้แบบของพระพุทธเจ้าที่เป็นโลกุตตรธรรมที่ท่านเรียกของท่านว่าโลกุตตรธรรมเนี่ย ซึ่งมันเป็นความรู้ที่ทวนกระแสกับโลกี อันนี้แหละเป็นประเด็นที่ เข้าใจยากมาก ทวนกระแสก็คือ โลกเขาจะมีกระแสไปทิศทางเดียวกันคือโลกี เขาต้องได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญโดยเฉพาะได้สุข แต่ของพระพุทธเจ้านั้น หมดสุขหมดทุกข์ เพราะ พระองค์ตรัสรู้สุขทุกข์มันเป็นของหลอก สุขเป็นอลิกะเป็นสุขาลิกะ ที่จริงสุขกับทุกข์เป็นตัว มายาอันเดียวกัน แต่ความทุกข์เนี่ยคนมันรู้สึกมันบอกกันได้ง่ายท่านจึงจับเอาประเด็นความรู้สึกนี้มาเป็นประเด็นให้ศึกษา แล้วล้างกิเลสตัวนี้เมื่อล้างจิตไม่มีความทุกข์ คุณก็ไม่ต้องมีความสุขเพราะทุกข์กับสุขมันคู่เดียวกันคู่หูมันอันเดียวกันมันเป็นมายา สองขั้วที่คนไม่เข้าใจเทวะคือสองสภาพ ถ้าเข้าใจแล้ว เราหลงสุขเราก็หลงทุกข์เราหลงทุกข์เราก็หลงสุข เพราะคนที่ยังมีสุข เป็นสุขนิยมอย่างเทวนิยมนี่มีสุขนิยมอยู่กับพระเจ้าคือคนไม่ได้เรียนรู้เรื่องโลกุตระสุดยอดเรื่องสุขทุกข์นี่แหละ นี่แหละคือสุดยอดของสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องอะไรเลย ถ้าจะเอาสำนวนอย่างท่านพุทธทาสท่านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่สอนเรื่องอะไรเลยสอนแต่เรื่องทุกข์ สอนแต่เรื่องทุกข์ แล้วก็เหตุทุกข์ดับทุกข์ไม่ได้สอนเรื่องอะไร สำนวนของท่านพุทธทาส อาตมาก็พูดของอาตมา พระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องให้ดับสุขดับทุกข์ ไม่ได้พูดแต่ทุกข์เท่านั้นนะ ให้ดับสุขดับทุกข์ เพราะคน นึกว่าสุขมันเป็นอย่างหนึ่ง นึกว่าทุกข์เป็นอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งความจริงมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องสิริมหามายามันเป็นเรื่องเทวะ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยความตรัสรู้พระเจ้าที่ว่าสุขกับทุกข์นี่มันตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครยังหลงทุกข์อยู่คนนั้นหลงสุขคนไหนหลงสุขอยู่คนนั้นหลงทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้นสวรรค์หรือนรกของพระพุทธเจ้าไม่มีสุขคือสวรรค์ทุกข์คือนรกไม่มีของพระพุทธเจ้าหมดนรกหมดสวรรค์หมดสุขหมดทุกข์ เป็นอุเบกขาหรืออทุกขมสุข เพราะงั้นจิตที่ไม่เอียงตรงข้างใดข้างหนึ่ง นี่แหละสุดยอด